ออกเอาเรื่องลาออกวันนี้ก่อนละกัน เราได้ถามคำถามนางงามทุกคนในวันซ้อมวันสุดท้ายก่อนวันตัดสินหนึ่งวัน โดยถามขณะที่อยู่ด้วยกันทั้งหมดบนเวทีซ้อมครั้งสุดท้ายแล้วก็นั่งลง ถามว่าถ้าใครได้สิบคนต้องเซ็นสัญญาหนึ่งปี เพื่อเราจะโรดโชว์ เรามีรางวัลให้เรามีมงกุฎให้ แล้วพร้อมที่จะให้เรารับงานอะไรใดๆทุกคนโอเคถามแล้วถ้าเกิดใครไม่ใครมีปัญหาให้แจ้ง ก็ไม่มีนะฮะไม่มีใครยกมือ ใครมีสัญญาซ้ำซ้อนก็ไม่มีไม่มีใครยกมือเราก็เราก็ก็ก็โอเคครับเราก็ตัดสินด้วยความสบายส่วนมาริเชียสหลังจากตัดสินไปแล้วเนี่ยน้องเข้ารอบมาเนื่องจากว่ามีใช้คะแนนโหวตใช้คะแนนโหวตในการเข้ารอบนะฮะซึ่งก็เป็นหนึ่งในกติกาอยู่แล้วเราก็ต้องพูดตรงๆนะมันเป็นกติกาเราก็ต้องให้ใครได้มากสุดก็ตามนั้นไม่ว่าเขาจะเป็นใครเรามีกติกาเอาไว้แล้วเราก็ต้องให้เขาก็จบที่มาริเชียสมาริเชียสได้เป็นอันดับหนึ่งจริงๆเรามีหลักฐานบริษัทเราใช้หลักฐานเป็นหลักนะฮะไม่ได้ใช้สิ่งอื่นใดๆเรากล่าวอ้างเองไม่ได้เพราะบริษัทเราอยู่ภายใต้การดูแลของบริษัท เอฟ เอ บริษัทนู่นนี่นั่นเป็นบริษัทใหญ่หมดเราไม่จะเราไม่สามารถจะทำอะไรผิดปกติได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราชัดเจนว่าที่หนึ่งกับที่สองห่างกันพอสมควรแต่เมื่อชนะไปแล้วเนี่ยน้องก็ดีใจบอกเลยว่าอย่าไปตำหนิน้องเลยครับผมเองผมก็เอ็นดูน้องยังคุยกับน้องเออเดี๋ยวจะพาไปพัฒนานู่นนี่นั่น <coughs> อะไรต้องทำบ้างกลับไปเมืองไทยนะฮะแต่ปรากฏคนที่เป็นปัญหาคือผู้ชายที่มาด้วยตอนแรกเราก็ไม่ได้โฟกัสผู้ชายคนนี้เท่าไหร่แต่ก็สงสัยว่าเออทำไมย้ายมาอยู่เมืองไทยกันนานแล้วก็มาบาหลีกันก่อนประกวดก็ไม่เป็นไรมองโลกในแง่ดีเราก็จะอยู่ในอยู่อยู่เราพักโรงแรมไหนเขาก็จะพักโรงแรมนั้น <coughs> เขาไม่ได้รบกวนเรานะครับเขาจองเองอะไรเองอะไรอย่างเงี้ยอยู่ที่นี่ก็อยู่สรุปแล้วเนี่ย ก็อยู่ด้วยกันทั้งอีเวนต์ เหมือนเป็นแฟนคลับเหมือนเป็นแบบเหมือนเป็นเม็กซิโกอะไรเงี้ยเขาก็จะมีคน ก็เลยเป็นอย่างเงี้ย ทีนี้พรุ่งนี้ต้องทำงาน พรุ่งนี้ต้องเดินทางไปต่างจังหวัดต้องนั่งเครื่องบินสามชั่วโมง เขาก็จะมาถามเราตลอด ว่าจะไปไหนอะไรยังไงคือ เขาบอกว่าเขามีฐานะเขาสามารถทำอะไร ใช้จ่ายเองได้แต่เขาอยากให้เขาอยากอยู่ใกล้นางงามตลอดเวลาเราก็เริ่มสงสัยมันคืออะไร แต่ <coughs> เราก็บอกไปว่ามันมันไม่ได้ เพราะเนื่องจากเราต้องทำงาน ต่อจากนี้เป็นหน้าที่เราอะไรเงี้ย ผมว่านี่จึงนี่คือเหตุผลหลัก นะฮะแล้วก็เพิ่งทราบจาก หลังจากชนะแล้วน้องพักกับเช็คเพิ่งทราบจากเช็ค มีการเช็คว่าน้องไม่ได้อยู่ในห้อง นะฮะ ก็คงก็คงไปไหนผมก็ขี้เกียจพูดนะฮะ ก็ก็เลยมีความรู้สึกว่าเอ๊ะเรายากแล้วแล้วก็ เขาเองเขาก็มาโวยวายในบางเรื่อง วันนี้ซึ่งมันเป็นการโวยวายที่ไม่มีเหตุผล พูดง่ายๆว่า complain complain บราซิล บางเรื่องซึ่งมันผมไม่เห็นด้วยอยู่แล้ว นะฮะ เขาก็ค่อนข้างจะมีอารมณ์ผู้ชายเขาก็ เขาก็พูดว่าเขาจะไม่ไม่ไปต่อก็คือจะพูเอาอะไรเงี้ย ก็ผมก็อยู่คุณเทเรซ่าก็อยู่ผู้ช่วยก็อยู่แชมป์ก็อยู่ ก็นั่งประชุมกันเราก็ต้องตามใจเขาเอาจริงๆแล้วเขาไม่เขาไม่มีสิทธิ์เลยนะครับเพราะเรากับเขามัน เขาไม่ใช่เป็นผู้เข้าประกวด แต่ทำยังไงได้ องค์กรเราเป็นองค์กรที่ชัดเจนแล้วก็ใครท้าทายยากมากนะ ถ้าจะพูเอาก็โอเคครับเราก็ respect แค่นั้นเองครับ โอเคจะถอนตัวได้เลย เราก็ให้ผู้ช่วยเราอีกคนหนึ่งขึ้นไปเก็บ ขึ้นไปขอมงกุฎคืนอะไรอย่างเงี้ย ก็ ก็ยังไม่ได้ก็โอเคนู่นนี่นั่นช่างมันเถอะสุดท้ายก็ ก็คืนแล้วก็ ทำหนังสือให้เซ็นผมก็มีธุระอย่างอื่นต่อปวดหัว ไม่รู้เซ็นหรือยังแต่ผมก็รู้แล้วล่ะเดี๋ยวมันก็จะมาแปลกๆแต่ให้ทุกคนสบายๆนะครับมันไม่มีอะไรหรอกครับสำหรับเคสนี้ ไม่มีอะไร ผมก็ไม่เข้าใจตรรกะของคนโหวตแบบเอาเป็นเอาตายโหวตเยอะมากโหวตชนะห่างไกลมาก แต่ไปปล่อยข่าวว่ารัสเซียชนะทั้งที่ตัวเองชนะแปลกไหมฮะ ผมไม่รู้เข้าใจตรรกะ แล้วก็พอผมพูดว่า น้องต้องทำงานกับเราเพราะมีคอนแทคเขาก็จะโกรธ เขากลัวว่าน้องต้องไปกับเราเขาจะเอาน้องไปทุกที่กับเขา เออผมก็ไม่รู้จะทำยังไงผมก็เลยตอบไปว่าถ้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 าอยากยุติ ก็ไม่เป็นไรเราก็เคารพในสิ่งที่คุณตัดสินก็จบเรื่องมีแค่นี้ครับ เขาก็เอามงกุฎ มาเหวี่ยงให้ตอนตอนโยนให้ตอนวางให้กึ่งวางกึ่งเหวี่ยง พวกเราก็ตกใจที่เสียงเขาดังแล้วก็ กลัวว่าเขาจะเหวี่ยงแบบพังอะไรเงี้ย นิดนึง แต่ทุกอย่างก็ค่อยๆคลี่คลายลงนะฮะ ก็ตอนนี้เขาจะไปโพสต์อะไรก็เรื่องของเขา แต่ของเราชัดเจนนะครับเขาจะเซ็นไม่เซ็นก็เรื่องของเขา เราประกาศแล้วว่าเราถอนเพราะว่า not ready to work ก็จบครับมันเป็นเงื่อนไขถ้าไม่ ถ้าไม่ ถ้าไม่พร้อม ในการทำงานก็จบ แค่นั้นเองครับ อันนี้น่าน่าจะเป็นเหตุผลส่วนตัวระหว่างสองคนนี้ ซึ่งผู้หญิง ไม่อยากคืนมงกุฎ ยังอยากจะทำงาน แต่ผู้ชายเป็นเจ้าชีวิตที่บงการทุกอย่าง แล้วก็เป็นคนบังคับทุกอย่าง ซึ่งเราก็คิดว่า เราก็ได้แค่สงสารแต่เราเข้าไป ช่วยมากกว่านี้ไม่ได้เพราะแค่นั่งเฉยๆนั่งฟังเขายังอารมณ์ขึ้นเนี่ยแบบนี้ถ้าเกิดเข้าไปช่วยบอก เหมือนเราอยากจะช่วยผู้หญิงอย่างเงี้ย ถ้าเราเข้าไปช่วยมากกว่านี้หรือไปดึงไว้มากกว่านี้ เราจะกลายเป็น อาจจะถูกทุบได้เพราะเรารู้ว่าอารมณ์แปรปรวนจัดมาก เขาจะไม่เห็นดีเห็นงามกับใครใดๆทั้งสิ้นเลย แม้กระทั่งผู้ชายที่มาเดินเข้ามาจะมาธุระมาใกล้มาหยิบข้าวหยิบของส่งอะไรเงี้ยก็ไม่มันลำบากมันลำบาก เขาไม่ agree ใดๆทั้งสิ้นนะฮะ เขาไม่ agree เขาไม่เขาฝันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยเขาจะคิดไปเรื่อยๆเขาจะบอกเพียงแค่เขารวยมาก